รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่บ้านประจัญบาน
แม่บ้านประจัญบา
แม่บ้านประจัญบานสวัสดีค่ะ
นสวัสดีค่ะ แอร์ ภัณฑิลาค่ะ
ปุยฝ้าย ณัฏฐพัชรค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆเพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริงโอ้ยวันอังคารแบบนี้นะคะ
ง
มาตอกย้ำความเป็นแม่บ้านตัวจริง ไม่ว่าจะรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่นะคะ
ค่ะ
ด้วยการทำโฮมเมดง่าย
<laughs>
ๆ ค่ะ เรียกว่าของใกล้ตัวทุกอย่างนี่นะสามารถนำมาใช้นำมาดัดแปลงให้เป็นของใหม่ได้นะคุณผู้ชม
ค่ะ
รับรองว่าประหยัดนะคะ แถมยังเป็นสูตรเฉพาะตัวด้วยกับช่วงนี้เลยค่ะ สวยประหยัดฉบับโฮมเมดค่ะ
ขอบอกว่าประหยัดแน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราจะหยิบจับเอาของในครัวหรือว่าของรอบรั้วที่กินได้มาเสริมสวยด้วยการทำโทนเนอร์จากน้ำซาวข้าว
โอ
ถ้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้
้ อะไร
ยังมีสเปรย์น้ำแร่ที่ทำจากแตงกวาอีกด้วย
โอ้โหมาขนาดนี้แล้วเขาเรียกว่าตรงคอนเซ็ปต์กับรายการเป๊ะเลยค่ะแต่ว่าแค่นี้ไม่พอนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพักแบบราคาหลักร้อยเท่านั้น
ค่ะ
โอ้โหถูกและดีอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะเราจะไปกันที่ Loftel 22 Hostel กันค่ะ
และไปชิมของอร่อยหลักสิบที่เราคัดสรรมาเป็นอย่างดีอย่าง Odds Rock Steak นะคะภายใต้คอนเซปต์ของร้านที่ตั้งเอาไว้ว่าสเต็กคุณภาพดีราคาไม่แพงทุกคนทานได้โอ้โหเรียกได้ว่าเหมาะกับรายการเราอย่างแรงอะค่ะคุณผู้ชม
อย่างแรงเลยค่ะ
อย่างแรงค่ะ
ถ้าจะอัดแน่นความอลังการถูกและดีไว้ขนาดนี้แล้วนะคะเอาเป็นว่าเรารีบไปดูกันเลยค่ะกับช่วงแรกสวยประหยัด
สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
สวย ประหยัด ฉบับโฮมเมด
วันนี้เนี่ยนะคะเราจะพาคุณผู้ชมมาสวยรวยประหยัดค่ะกับการทำโทนเนอร์จากน้ำซาวข้าวและการทำสเปรย์น้ำแร่ แตงกวา
โอ้โหเกลียดท่าตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ต่างหาก
แต่พูดถึงเรื่องโทนเนอร์ อีฉันใช้บ่อยมากเพราะแต่งหน้าประจำไงคุณผู้ชมเวลาล้างหน้าเนี่ยมันทำให้ผิวหน้าแห้งได้นะคะแต่ว่าโทนเนอร์จากแตงกวาเนี่ยจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น
แถมราคาหลักสิบด้วย
ถูกต้อง
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะโทนเนอร์ของเราจะไม่แพงอีกต่อไปค่ะเราจะมาทำโทนเนอร์ที่ถูกที่สุดในชีวิตมาดูแลผิวหน้าอันสวยงามของเรานะคะจากน้ำซาวข้าวที่มีกันอยู่ในบ้านนี่แหละคุณประโยชน์มันเยอะมากๆเลยสามารถเอามาดูแลผิวหน้าต่อได้ด้วยนะคะ
ยา ถูกต้อง ใช่ค่ะคุณผู้ชม
ถ้างั้นเริ่มเลยดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่
อ่ะ เริ่มเลยดีฝ่าคุณผู้ชมขานี่เลย เริ่มแรก นี่เลย
อย่าสาดฉันนะ
ฉันสาดเอาผีออก <laughs> ข้าวสารค่ะใส่เข้าไปในถ้วยก่อน
ครึ่งถ้วยพอ
อ่ะสักประมาณนี้ก็พอทำเป็นตัวอย่าง ล้างข้าวสารก่อน
ขั้นตอนก็ง่ายแสนง่ายไม่ยุ่งยากนำข้าวสารมาซาวน้ำแบบนี้ซาวน้ำครั้งแรกและครั้งที่สองให้เททิ้งไปก่อนค่ะเพื่อล้างความสกปรกที่ยังคงค้างอยู่ในข้าวสารหลังจากนั้นก็นำข้าวสารมาซาวน้ำต่อเป็นครั้งที่3และครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากได้แล้วก็นำข้าวสารไปแช่น้ำสะอาดทิ้งไว้ประมาณ1 นาที
แช่ไว้ค่ะ1 ปียืนรอค่ะ
บ้าเหรอ
ฮะ
หนึ่งนาทีพอ
1 นาทีเหรอโอเคแช่1 นาทีฮะ
1 นาทีเธอ ฉันเตรียมแบบว่าภาชนะใส่ก่อนเลยได้ไหมอ่ะเพราะว่าเนี่ยฉันแบบเตรียมมาไว้แล้วอะไรเงี้ยเอาไว้ใส่แบบว่า
ได้สิจ๊ะ เธอ
โทนเนอร์
เป็นคนน่ารักอ่ะ
ที่ใส่ภาชนะแบบนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แบบเผื่อวันไหนเนี่ยเราจะได้แบบเอาสำลีมาเปิดชุบน้ำเอาไปใช้
ถั่วต้มชุบน้ำสะดวกสบายแต่ว่าแอร์ทำทั้งที
ง่ายๆ เธอทำด้วยสิ
ธรรมดาไม่ได้ธรรมดาไม่ได้
เธอทำด้วยสิ
เราต้องตกแต่ง
ระหว่างรอสองสาวก็ขอตกแต่งภาชนะจะได้น่าหยิบใช้ขึ้นค่ะ
นี่ค่ะขวดที่เราตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยเอาละคุณผู้ชมค่ะพอแช่น้ำซาวข้าวได้1 นาทีแล้วเนี่ยเราก็จะเอามา บรรจุในกระปุกข้าวได้แล้วค่ะคุณผู้ชม สีสันกำลังดีงาม ไม่ใสไม่ข้นจนเกินไปน่าใช้เป็นที่สุดนะคะ
ครบ1 นาทีก็กรองเอาน้ำที่ได้มาใช้ทำโทนเนอร์ค่ะ
โทนเนอร์เนี่ยนอกจากจะสามารถเอามาเช็ดแล้วเนี่ยเรายังเอามามาร์กหน้าได้ด้วยการนี่เลย
เอาสำลีมาชุบใช่ไหม
สาธิตนี่เลยคุณผู้ชมค่ะเอาสำลีนี่ชุบน้ำแมะเข้าไปแล้วก็มาเบอะเอาไว้แบบนี้ค่ะ
ฉันเทเลยนะ
รับรองหน้ากระจ่างใสแล้วก็ไม่มันนะคะ
เมื่อเสร็จทุกขั้นตอนแล้วก็นำมาบรรจุใส่ขวดสำหรับใช้งาน
ไม่น่าเชื่อว่า ของแค่นี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นโทนเนอร์ได้ค่ะสำหรับผู้หญิงอยากหน้าสวยใสอย่าลืมนะคะลองทำกันดูง่ายๆราคาประหยัดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับงบประมาณการทำโทนเนอร์จากน้ำซาวข้าววันนี้ข้าวสารฟรี น้ำเปล่าฟรี และวันนี้เราก็ได้สวยประหยัดกันแบบฟรีๆเลยค่ะ
ต่อไปอย่างที่บอกกันไปแล้วค่ะเราจะมาทำโฮมเมดสเปรย์น้ำแร่จากแตงกวากันเลยดีกว่า
ยา ยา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 
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ
มาทางฝั่งสเปรย์น้ำแร่กันบ้างอุปกรณ์ก็หาง่ายไม่ยุ่งยากดังนี้ค่ะ วิธีการก็คือนำแตงกวาที่ปอกเปลือกแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆบางๆเสร็จแล้วก็นำแตงกวาไปต้มกับน้ำแร่ประมาณ 5-7 นาทีแต่ขอย้ำว่าต้องไฟอ่อนๆนะคะสารความชุ่มชื่นในแตงกวาจะได้ไม่ถูกทำลายค่ะครบเวลาแล้วก็รอจนกว่าแตงกวาจะเย็น
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเย็นเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องค่ะแตงกวาต้มนั่นเอง
จะสังเกตว่านี่มันมีน้ำแร่อยู่ข้างในนะคะไม่ต้องเททิ้งหมดนะคะเพราะว่าขั้นตอนต่อจากนี้เราจะเอาไปปั่นค่ะ
ถูกต้องมาเลย
เธอไม่ใช่หรอชอบปั่นน่ะ
ฉันชอบปั่นหัว
ปั่นหัวผู้ชายนี่ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ
ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ปั่นเพียงแค่20 วินาทีค่ะช้าๆนะคะปุยฝ้ายค่ะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาออกมาค่ะ
เอามาใส่ที่กรองอันนี้เลยค่ะปุยฝ้าย
เทใส่นี้นะคะ
ช้าๆนะคะเอามากรองนะคะเอากากออก
ขั้นตอนสุดท้ายก็กรองแตงกวาที่ปั่นแล้วเอาเฉพาะส่วนน้ำมาบรรจุพร้อมใช้งานได้เลยค่ะเพียงเท่านี้ก็จะได้โทนเนอร์และสเปรย์น้ำแร่ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพในราคาสบายกระเป๋ากันแล้วล่ะค่ะ ส่วนงบประมาณการทำสเปรย์น้ำแร่จากแตงกวา แตงกวาสดฟรี น้ำแร่ 17 บาท วันนี้เราสวยประหยัดในราคา 17 บาทค่ะ
นี่มีให้เลือกใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์นะคะจากน้ำซาวข้าว
ใช่แล้ว
หรือว่าจะเป็นสเปรย์น้ำแร่จากแตงกวา สวยๆราคาประหยัดแบบนี้
ต้อง
ชอบจังเลยอ่ะแม่บ้านยุคใหม่อย่างเราเนาะ
ใช่ค่ะแม่บ้านยุคใหม่ต้องรู้จักมาประยุกต์ประหยัดแล้วก็คุ้มค่านะคะ
ค่ะถ้าคุณผู้ชมชอบนะคะหรือว่ามีสูตรเด็ดๆอะไรเนี่ยนะคะอยากจะมาแบ่งปันกับเราเนี่ยนะคะก็สามารถเข้าไปแชร์กันได้เลยค่ะที่แฟนเพจแม่บ้านประจัญบานของเรานะคะหรือว่าจะแนะนำทริคสวยประหยัดแบบโฮมเมดของคุณมาได้นะคะเรายินดีค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะได้เวลาประหยัดกันแล้วประหยัดยังไงรู้ไหมเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปหาที่พักแล้วก็อาหารการกินที่แสนจะถูกถูกค่ะ อยากเห็นป่ะ
อยากเห็นมาก
อยากเห็นพักสักครู่ค่ะ
แม่บ้านประจัญบาน